ปู่คะนมัสการค่ะปู่
นมัสการค่ะปู่
เจริญพรเด้อ ช่องใจบุญบ่
ค่ะใจบุญกับบุญพารวยและคองพารวยค่ะปู่ ปู่ไหวเงี้ยงนี่นะปู่
หลายช่องอยู่ พ่อน ห้องผ้ารวยที่เงี้ยงก่อน
คอง
ค่ะ
คองพารวยแล้วก็ใจบุญล่ะค่ะบุญพารวยค่ะปู่
ใจบุญ นั่นมัน จำชื่อยากอย่างวะ
ประจำจักเทียที่ปู่ใจบุญน่ะ
เออจังว่าชื่อยังไงว่าจำยากจัง
<laughs> จำได้แต่บุญพาโชคคนเดียวหันบ่ปู่
เออคนพระส่งนี่ โอ้ย
ปาด เอาเขาเรื่องนี่นะปู่บัดนี้อันเลี้ยงเขาคือแตกคักแตกแน่แต่ปู่เลขตารางแหม่สามตัวแตกแถมมาน้ำซ้ำปู่ว่าหยัง
สามตัว ประจำวันก็ มีอยู่เด้ปู่
มีละเนาะอยู่ในตารางแหม่ปู่
เออ งวดนี้ก็สิแตกอีกแล้วงวดนี้มันออกวันพฤหัสเด้อ
ค่ะ
วันพฤหัสเป็นบ่ค่ะงวดนี้
เออออกวันพฤหัสงวดนี้
บ้า
เออมันมี
เบิ่งดูผลวิเคราะห์แตกสามตัว จับคู่ให้อีก03วงกลมพร้อมแดงจึงครึ่งปู่ก็ได้ยินว่ามื้อสุดท้ายผีคู่จันทอนมาบอกปู่คักๆปู่ก็บ่โทรหาหนูเนาะ
ว่ามันโทรอยู่ดิแต่ว่ามันดังตุ๊ดๆก็หายไปแต่ว่ามันโทรอยู่ดิแต่มันโทรหาผู้นั้นผู้นี้
ค่ะ
บ่
โทรไปหาเหมือนละทุกช่องแล้วแต่ว่ามันดังตุ๊ดๆก็เลยเศร้าเลย
อืม บัดนี้อัน ได้แล้วมันบ่ปู่ฝันเราต้องวดแล้วบ่ปู่หรือจังไดค่ะตอนนี้
เทิงฝันเทิงเลขลึกลับแต่ว่าเทิงฝัน มาเร็วงวดนี้มาเร็วขนาดนี้
ได้ต้องวดเล่นบ่ค่ะเนี่ย
โอ้ยได้ตองวดเลยแล้วเพราะว่าอธิษฐานจุดธูปบอกโลกมันขึ้นนี่ไง
ค่ะ ปู่บอกมาเลยก็ได้เด้อเดี๋ยวหนูเตรียมปากกาแล้ว
เออเอาเขียนนั่นเลขกันประจำวันก่อนนั่น
เลขประจำวันเดี๋ยวเด้อปู่
เออ
วันพฤหัสเป็นบ่ค่ะปู่
เออวันพฤหัสมี เลขเด่นเขียนว่าเลขเด่น
เลขเด่น
เออ
เด่น
1 147
147ค่ะ
แล้วก็385
385ค่ะ
เออบัดนี้จับคู่
อันนี้เลขแต่ล่างมันว่าปู่ หรือเลขประจำวัน
บ่เป็นตารางเป็นเลขเด่นเลขร่องเนี่ย
อ๋อ
เลขร่อง
หมายว่าแถวเทิงว่าเขาแถวเทิงเขาจะเขียนว่าเลขเด่น
อันตบ
แถวล่างว่าเลขรอง
อ๋อโอเคบัดนี้จับคู่ค่ะปู่
ตอนนี้มันก็สามารถหกตัวนี่จับคู่กันได้
ค่ะ
คล้ายๆกับตารางนั่นแหละแต่ว่า มันเหมือนเขาว่าเฮ็ดตารางเขาเฮ็ดเป็นว่าเลขเด่นเลขรองไหม
ค่ะปู่
มันเป็น
แต่ว่าบางนึงบ่เข้าเด่นร่องโอ้เด่นร่องกับเข้าตัวนี้30
ศูนย์เด่นศูนย์เด่น มันก็มี03มีเด้แล้วก็มี305เนี่ย
แม่นแม่นค่ะ ปู่ไปออกเลขอัน ออมสินเบิดเลย305ตรงๆเลย
บัดนี้ก็เขียนเอา7เด้อหลักร้อยเด้อ714
714
714ค่ะปู่
จับคู่อยู่ในนี่ล่ะ714นี่แถวเทิงบัดนี้ แถวที่สองนี่ มันมีหาปูเสี่ยว905
ศูนย์มาจากแต่ไหนนี่คือบ่มีมัน
ศูนย์มันมีปูนเอามาจากทางนอกไหม
อ๋อโอเคค่ะ
พอมันมีหานะ
ค่ะ
บัดนี้สองตัว
สองตัวค่ะ
สองตัวนี่เอา31
31ค่ะปู่
นี่แหละ31มันตรงกันอยู่นี่แหละตรงนี้
จ้ะ
บัดนี้ก็เอา78
78มาปู่
78 54มันออกยากปูเลยบ่เอา
แม่นแม่นค่ะมาเนี่ย
เอาซ้ำนี่แหละอันตารางประจำวันได้นี่
ค่ะ
เรื่องประจำวันวันนี้เลข ในตารางนี่ว่ากันก็แตกได้วันนี้เขียนขีดตารางไว้หกช่อง
ค่ะเลขในตาราง
ตารางนี่3แถวถึง86
386
386มันเป็นเลขตาราง
ค่ะ ไม่ได้ยังอีกวันนี้ปู
วันนี้ก็ วันนี้แถวล่างนี่574
574
574เดี๋ยวจับคู่กัน
จับคู่ตาราง
ผู้ที่จับให้386
386
386ค่ะปู
หางเดียวหางเดียวเลย
หางเดียวเลย
หางเดียวเลยบอกว่าเลขตารางมันเห็นหลายแต่ว่าผู้เดียวหางเดียวคือ386บัดนี้ก็เลขสองตัวบัดนี้
สองตัวค่ะ
สองตัวเดียว73
โอ้ยบางหนังสือตั้งหลาย73
โอเค
นี่แหละมันมีอยู่นี่เลข 73นี่ผู้เอาเขียง
มางวดนี้
ค่ะ
บัดนี้ก็เอา อีกตัวนึงเอา64
6 4
ค่ะปู
แล้วก็74
นั่น74งวดนี้บ่
โอ้นี่ครับอัน เอาสามหาง แล้วนั่นยกจับผมก็ได้กว่านี้ วงกลมมานี่วงกลม
ต้องกลมตัวได้ค่ะปู
714
714
วงกลม 714
3 31 31
แล้วก็31
บานี้เลขกันเลขตารางนี่386นี่วงกลม
ค่ะ
บานี้เอาวงกลมนี่คือ37 73
73
นี่อันนี้เลขตารางเนี่ยพ่อเราเลขตาราง
ค่ะ
ที่โทษว่าบุญบอกไม่ได้
ค่ะ
เลี้ยงคนละที่ถามกัน
FC โทรมาตามเลขมันมาปัว
เห็นว่าตามถึงว่าโทษว่าสิ่งเลขน้ำเนี่ยก็โทษว่าสิ่งเครื่องนึงบอกเก้าให้จะได้ฟังกันละ
อีหลีล่ะปูเลขมันอ่านเนาะนายกคนที่30เนาะ
มันนายก
บัดนี้คือว่าฝันดีแท้ปู
บานี่เลขฝันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เสี่ยวเลขรับก่อน
เอาเลขได้ก็ได้เลขลับก่อนก็ได้ปู
รับวงใน
ว่าเลขลับพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
รับโอ้ยเลขรับวงในว่าหันนี้ มันผิดพลาดตัวนึงนี่มันเป็นสองไหม
ค่ะตัวใดปู
เอาเลย769
769
ก็หางเดียว
ค่ะ
จับคู่กันจับเอาเองจับเอาเองได้โยม
สองตัวนี่ไปตัดเอาเนาะปูเนาะ
ตัดเอา โยมมันตัดออกเลย โยมตัดให้เพิ่นก็ได้ตัดเลย
หนูก็สิตัด7669ไปเส้นแล้วปู
69นี่ละปูมัก69นี่ละ
เนาะหนูว่ามันนั่นหนูก็ซื้อ69กับ73หลายแม่ปูมาออก99จังไดจังได
บานี้เลขความฝันนี่สิเด้อฝันคู่จันทอนเด้อ
ฝันว่างนะอีกละบัดนี้
เบิดเวลาตอน เมื่อคืนปูจุดธูปปุ๊บปูเดินจงกรมเรื่อยไปจุดธูปว่าสิมาจำวัดเนี่ย ก็เลยว่าพญาคู่จันทอนเจ้าให้ทีบักทากได้เข่าสามกองกินหมดประเทศก็ไม่หมดถูกหมดเลยคันเอาตัวนี้ว่าสั่นระวางสิล่ะ
ค่ะ
ข้าวสามกองกองกับเก้าไหมสามกองกองคนได้กองไว้หมดคน
930 นะปูนะ
โอ้ยเก้าผู้ใดทั่วมากว่า930 903
ค่ะ
039อยู่นี่ละดึกอยู่นี่ละ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาฝันว่าก็เลยไปจุดธูปไปเจ้ามาบอกอีกเด้อกันบอกให้มันถึก ก็เลยว่านี่ไหมตัวนี้ไหม
ตัวใดค่ะปู
ฝันว่าคนเฮานี่ใครมีศีลหาขึ้นสวรรค์ละวานน่ะ
ค่ะ
ว่าขาสัตว์ขาหยังนี่ก็เรียกว่าถือศีลหา
ค่ะ
ผู้หนึ่งลุกขึ้นศูนย์กันมานี่สิซ่าเนี่ยถือแต่ศีลหานี่มันสิได้กินหยังสิว่าผู้แต่ต้นว่าเจ้าที่บ่ฮู้จักศีลจักธรรมบ่ฮู้จัก สิไปกระทั่งนรกอยู่นั่นดื้อกันเถียงกันยืนเสนากันเนี่ย
ค่ะ
พูดในกันผู้ก็เลยตี505
505เล่นมาปู
905 905เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้ว
505
905
กับ905
นี่ละวงกลมเลยนี่วงกลมทั้งสองรถนี่มากบักคักเลย
505แล้วก็905วงกลมทั้งสองหางเลยบ่ค่ะปู่
เน้นตัวเดียวคือเอาเบียงซี่ก็ได้05หาตัวหลักร้อยมาใส่เลย
เน้นตัวเดียว05เนาะปู่เนาะ เพิ่นบอกว่าศีลห้าเนาะ
เน้นตัวเดียวคือ 05เน้นตัวเดียวเนี่ยมาแท้ๆมาแบบฟ้าขาดฟ้าฟ้องบุบบั่มเลยตัวนี้
งวดนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่ปู่
ว้าย อยากได้หลายล้านคนละ
มาเอาปู่มั่นใจจักเอาปู่มั่นใจเท่าใดมาแน่นอนแม่นบ่ปู่
เอาจักร้อยนี่ละปูมั่นใจร้อยนี่ละว่าล้านดอกปูกับล้านนึงอะไรอยู่นี่
มาแน่นอนออกแน่นอนงวดวันที่1มิถุนายนนี่บ่ปู่
มิถุนายนนี่แหละมาแน่นอนเราเด่นมาสินหาแล้วก็ศูนย์ไหม
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยมั่นใจเราขนาดนี้มั่นใจกู้จันทอนนี่เริ่มต้องวดนี่คือว่ามักศูนย์หาว่าใครเนี่ย
มาแน่นอนให้จังได๋ก็ออกตัวนี้แท้ๆมันบ่ปู่
ออกตัวนี้รัฐบาลจังไหนออกตัวนี้ได้ยินรัฐบาลได้ยินเสียง คุยนี่ บอกเลยนี่ออกให้
ภาวะเล่นบ่ปู่
ผวาเลยล่ะนี่ละ
เอ้ยกล่องตลาดรัฐบาลได้ยินภาวะเลยได้ยินตัวนี้อันออกตัวนี้
จันทอดเนาะคุณจันทอดไปฮอดกองสลากคุณเนาะ03เนี่ย
ไปเหยียบไว้แล้วเนาะปู่เนาะตั้งพ่อมันนึงเหยียบไว้เหยียบคักแน่เนาะที่เพิ่นว่าน่ะเนาะ ผีกู้จันทอนเหยียบไว้คักแล้วเหยียบไว้คักแน่ตั้งพ่องวดนี้เราก็สิไปอีกตัวปู่หนูว่า
โอ้ยไปอีกแล้วเราไปเหยียบไปอีกแล้วเพราะว่าเราขี่รถเหยียบผมได้ขี่รถเก๋งผมได้เหยียบหมูป่าหมูดง
เอ้ย
หมูปั๊มตะหน้า
งวดเอาอีกจักบาทดูปู่งวดนี้เองแน่ก็ออก
วันนี้จังได้ก็ออก
คักๆแน่ๆตัวนี้นะ
05905ผู้ใดอยากเป็นเศรษฐี วันที่1มิถุนายนนี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลย905 505
ใครอยากเป็นเศรษฐีซื้อเลย905 505เนาะปู่เนาะ
เออนี่ละตัวนี้ผู้มา
ออกแน่นอนวันที่1มิถุนาเนี่ย
ออกแน่นอนแน่นอนเลยผู้ที่เป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐี แป๊บเดียว
สาธุเนาะปู่
เออกูมันใจเนี่ย
เอาบาดนี้ตัวเล ขก็ได้แล้วความฝันก็ได้แล้ว บาดนี้เหลือแต่จะให้ปู่อวยพรให้ FC ได้งวดนี้ให้ถูกอีกได้ปู่
FC เด้อ FC ของบุญ พาโชค บุญพารวยแล้วก็ทองพารวย ยังอีกนะ
ใจบุญ
ใจบุญพาโชค
ค่ะปู่
หลายๆช่องนี้นำกันทีมงานนะเด้อ ให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ ก็มีกำลังใจนะครับ จะรอติดตามคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะ
เออค่ะปู่ขอบคุณ
น้องแมวกับเขาเด้น้องแมวยังกับเขาหมดเด้
ค่ะบัดนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจังเฮ็ดคลิปพวกขันน้ำมนต์แล้วก็ล่อหาแล้วก็น้องแมวเนาะปู่เนาะ
ว่ากันกับศูนย์ยังน้องแมวด้วยยัง60603 803เนี่ย
ค่ะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเก้าเนาะปู่เนาะ
มาเรียกผู้ก็ส่งไปให้นะว่ามันส่งอยู่แหละ
ส่งอยู่ค่ะปู่ เอาบัดนี้ก็จะรบกวนปู่แค่นี้เด้อจังนั้นก็จะได้ฉันเพลแล้วมันมาปู่
เอาเจริญพรมีความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่
พรเจริญพร
ค่ะ